สวัสดีครับ ดู เรื่องนี้ต่อนะครับ โจทย์บอกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่ง เส้นรอบรูปยาว แปดสิบสี่ เซนติเมตร ความยาวของด้านยาวเนี่ยยาวเป็น สาม เท่าของด้านกว้าง ให้หาความยาวของด้านทั้งสี่นะครับ ก็ลองวาดรูปดูนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย วาดไม่ค่อยดีไม่เป็นไร เส้นรอบรูปเนี่ยยาว แปดสิบสี่ เซนติเมตร ความยาวของด้านยาวเป็น สาม เท่าของด้านกว้าง อันนี้ก็ต้อง เอ่อใช้ความพยายามทำความเข้าใจหน่อยนะครับ มองภาพตามคำพูดไป ด้านยาวเนี่ยเป็น สาม เท่าของด้านกว้าง สมมุติด้านยาวยาวเท่านี้นะครับ นี่ด้านยาวเท่านี้ เพราะฉะนั้นด้านกว้างเนี่ยก็ต้องยาวแค่หนึ่งในสาม ด้านกว้างก็ต้องยาวแค่นี้ ถ้าด้านยาว ยาวขนาดนี้ ด้านกว้างก็ต้อง เป็นหนึ่งในสาม ต้องตามตามกันไปนะครับ ดังนั้นถ้า เราให้ด้านกว้างเป็น x จุดสำคัญก็อยู่ตรงนี้นะครับ ว่าจะให้อันไหนเป็น x เป็น อันไหนเป็นตัวแปรนะครับ โดยปกติก็จะให้ด้านสั้นเป็น x นะครับ ด้านยาวเนี่ยก็จะเป็น x แล้วก็ x แล้วก็ x เนื่องจากเป็น สาม เท่านะครับ สาม x x x รวมกันก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ นะครับ ดังนั้นถ้าเห็นโจทย์แบบนี้นะครับ ความยาวของด้านยาวเป็น สาม เท่าของด้านกว้าง เราก็มักจะให้ด้านสั้นเนี่ยเป็น x และด้านที่ยาวกว่าก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น มาตัวนี้ อันนี้ผมวาดไม่ได้ตรงตามอัตราส่วนนะครับ วาดขึ้นมาคร่าวๆเฉยๆ ถ้าด้านด้านกว้างเนี่ยเป็น x ด้านยาวยาวเป็น สาม เท่าของด้านกว้าง เพราะฉะนั้นด้านยาวเนี่ยก็ต้องยาว สาม เอ็กซ์ นะครับ เนื่องจากเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เพราะฉะนั้นด้านที่อยู่ตรงข้ามกันก็ต้องยาวเท่ากัน ตรงนี้ x นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้อง x ด้วย ตรงนี้ สาม เอ็กซ์ ตรงนี้ก็ต้อง สาม เอ็กซ์ ด้วยนะครับ เราทราบอีกว่าความยาวเส้นรอบรูปเนี่ยยาว แปดสิบสี่ เซน ซึ่งเกิดจากนำความยาวทั้งหมดมารวมกันนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ได้สมการออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะครับ เราก็เอา x บวก x x บวก x บวก สาม เอ็กซ์ แล้วก็บวก สาม เอ็กซ์ นะครับ จะได้เท่ากับความยาวรอบรูปคือ แปดสิบสี่ นะครับ เราก็ได้ออกมานะครับ ได้สมการออกมาแล้ว ทีนี้ก็มาแก้สมการกัน ก็ยุบรวมพจน์ก่อนนะครับ เริ่มเทอม คล้ายกัน ก็จะได้ x บวก x ก็เป็น สอง เอ็กซ์ บวกอีก สาม เอ็กซ์ ก็เป็น ห้า เอ็กซ์ บวกอีก สาม เอ็กซ์ ก็เป็น แปด เอ็กซ์ นะครับ แปด เอ็กซ์ เท่ากับ แปดสิบสี่ ต้องการกำจัด แปด ให้หมดไป แปด คูณ เพราะฉะนั้นเราก็หารนะครับ จะได้หมดไปนะครับ หาร แปด ตัดกัน แปด อันนี้ไม่ลงตัว ก็ หารสั้นไปนะครับก็ได้ สิบจุดห้า นะครับได้ สิบจุดห้า เพราะฉะนั้น x นี่เหลือ x เท่ากับ สิบจุดห้า แบบนี้นะครับ เซนติเมตร นี่คือความยาวด้านสั้น สิบจุดห้า ถ้าความยาวด้านยาวก็คูณสามเข้าไป สิบจุดห้า คูณสามนะครับ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับใช่ไหมเอ่ยลองสาม ห้า สิบห้า สาม หนึ่ง ทดยังไงเนี่ย สาม ห้า สิบห้า ทดหนึ่ง สาม ศูนย์ได้ศูนย์ทดหนึ่งเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สามสิบเอ็ดจุดห้าโอเคถูกต้อง นี่คือความยาวด้านยาวนะครับ สาม เอ็กซ์ ก็เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดห้า เพราะฉะนั้นอันนี้ สิบจุดห้า อันนี้ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ข้อสำคัญก็คือใช้ความสัมพันธ์เนี้ยมาเขียนสมการให้ได้นะครับ เขียนสมการแบบนี้ให้ได้โดยมองภาพนี้ให้ออกนะครับ โอเค สวัสดีครับ